อ่างเปาไม่ให้ไป เอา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 อ่างเปาไม่ให้ไป อ่างเปาอ่างเปาดึงขายุกยิกทำไม แม่ยุกยิกหนีไปเที่ยวน่ะ ยุกยิกมันชอบหนีไปเที่ยวเนาะ ยุกยิกนั่นแหละชอบหนีอ่างเปาไปเที่ยวแด่อ่างเปาดึงขาหล่นเลยนะ ไหนดูสินั่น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 แต่มึงเป็นอ่างเปาดึงขาแน่เลยอีนางยุกยิก อ่างเปาใครจะหนีไปเที่ยวนั่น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 ไม่ให้ไปเอาไม่ให้ไป เอาดึงหางเลยดึงหางเลยเอาเอาเอาดึงขา อ่างเปาไม่ให้ไปดิอ่างเปาไม่มีเพื่อนเล่นเดี๋ย จะบินหนีไปไหนล่ะ เนาะอ่างเปาเนาะ เออยุกยิกชอบหนีไปเที่ยวเดี๋ยว อ่างเปา อ่างเปา เออมันจะไปแล้วเร็วอ่างเปาไปดึงขามาเร็วเร็วเร็วมันจะบินหนีไปเที่ยวแล้วเร็วเร็ว เร็วอ่างเปาเร็วมันบินแล้วมันบินแล้วนะมันบินแล้วนะ คนสวยนกสวย อ่างเปา อ่างเปา จุกจิกจุกจิก นั่นไหน ยุกยิก ยุกยิก แม่ไหนแม่อยู่ไหน หาแม่แล้ว ฮะ หาแม่ แม่อยู่ไหน เย็ก แม่ล่ะ แม่ล่ะ แม่อยู่ไหน เอ๊ะ เอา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 พอจะดึงขาแล้ว เอาเอา มันดึงขาลง ไม่ให้ไปนะอ่างเปานะอ่างเปาไม่ให้ไปนะ หนีไปเที่ยวบ่อยแล้วเนาะ เนาะ <coughs> ยิกแม่อยู่ไหน หาแม่ไหม หาแม่ไหม อ่างเปาให้มาไหม เย็ก ยุกยิกไม่ให้อ่างเปาไม่ให้ไป อ่างเปาช่างมันอย่าไปทำมันปล่อยมันปล่อยมันช่างมัน มันอยากออกมาเที่ยวช่างมัน นั่นแน่ นั่นแน่ บังซีนเขาน่ะอ่างเปามันก็ไม่ติดกล้องดิชอบบังซีนเขาน่ะยุกยิกอ่ะ อ่ะแม่มา เย็ก ยุกยิก